สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันจะมาร้องเพลงผัวนอกสมรสเนาะผัวน้อยเนาะ <laughs> ของโจ ยมนิลนะคะ
มันทำใจบ่ได้ดอก สิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าชู้ย้อนอายบ่ฮู้เลยมาของเกี่ยว ซื่อตรงจนเมิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี อายทำหน้าที่ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง ผิดแค่ว่าอายมาลัง คนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสดแล้วทรยศคนน้องข้างกาย ลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทยบ้านเอิ้นบักสาดสัว ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ห้องให้ เมื่อผัวเจ้ารู้ว่านอกใจ สิให้อ้ายอยู่จังใดน้อนาง ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ห้องให้ เมื่อผัวเจ้าฮู้ว่านอกใจ สิให้อ้ายอยู่จังใดน้อนาง ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มารับชมรับฟังยายวันร้องเพลงนะคะ เห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ เพราะยายวันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ แต่ก็พอใจรักนะคะ อันนี้ก็เป็นเพลงของโจ ยมนิลนะคะ ในเพลงผัวนอกสมรสหรือว่าผัวน้อยนะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ยายวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ